ครับสวัสดีครับ Duelist ทั้งผู้ชายและผู้หญิงทุกคนนะครับผมกลับมาแล้วกับคลิป ไกด์สอนผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่น free to play ใดๆก็แล้วแต่นะคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่มีคน inbox เข้ามาทางเพจนะครับจำนวนหนึ่งบอกว่าพี่ครับนอกจากไกด์ในการฟาร์มเพชรแล้วเนี่ยมันยังมีไกด์ไหนบ้างครับที่แบบผู้เล่นใหม่ควรรู้แน่นอนโอเคแล้วหลังจากที่ผมก็ไป ทำการวิจัยหาข้อมูลมาว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ในกลุ่มนะครับผมชอบทำผิดพลาดกันตรงไหนทีนี้ผมก็ได้ มาเป็น สี่ สิ่งนะครับผมที่ผู้เล่น free to play และผู้เล่นมือใหม่เนี่ยไม่ควรทำผิดพลาดนะครับผมตั้งแต่ต้นเกมเลย ทีนี้มาดูกันว่าสิ่งแรกเลยคืออะไร สิ่งแรกเลยก็คือการใช้ตั๋วแบบผิดๆนะครับผม ตั๋วคืออะไร ตั๋วคือระบบอย่างหนึ่งครับเป็นไอเทมในเกมนะครับผม ซึ่งตั๋วเนี่ยมีหน้าที่ในการใช้แลกการ์ด ซึ่งมันจะมีตั้งแต่การ์ด R การ์ด N การ์ด เอส อาร์ การ์ด ยู อาร์ ก็คือมันมีทุกระดับเลย แต่ว่าผู้เล่นผู้เล่นเกมนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เขาจะแบ่งประเภทของตั๋วนะครับผมเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งคือตั๋วแลกการ์ดธรรมดาเนาะกับอีกอย่างหนึ่งคือตั๋วแลกการ์ด Dream ตั๋ว Dream หรือ ยู อาร์ Dream Ticket เนี่ยมันจะเป็นหน้าหัว Blue Eye นะครับผมอยู่บนหน้าปก ซึ่งความแตกต่างของมันก็คือ ตั๋ว Dream เนี่ยเราสามารถใช้ในการแลก การ์ดใดๆก็แล้วแต่ที่มาจากการเปิดกล่องได้ตัวอย่างเช่น นะครับตั๋ว Dream ยู อาร์ สามารถใช้แลก Book of Moon ได้เนาะทุกคนมันจะมีหัวข้อในการนี่เช็คว่าการ์ดใบไหนมาจาก box box set อะไรก็แล้วแต่เนาะดังนั้นเราก็จะสามารถใช้แลกได้เลย สามารถแลกได้ทั้งกล่องใหญ่กล่องเล็กหรือว่าจะเป็น structure deck ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ ส่วน เอส อาร์ ก็คือแลกได้เฉพาะการ์ด เอส อาร์ ปุ๊บ นะครับผมส่วนตั๋วธรรมดาก็คือมันจะแลกได้จาก การ์ดที่มาจากกิจกรรมนะผมตัวอย่างเช่นการ์ดใบนี้เนาะ แอล แอล Sapphire เอ่อ Swallow แต่ปัญหาคือทำไมผมถึงต้องมาพูดเรื่องนี้เป็นประเด็นแรกนะครับผมทุกคนเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยบางคนนะครับผมที่มาเล่นครั้งแรกอ่ะเขาไม่รู้เว้ยว่าความแตกต่างของตั๋ว Dream กับตั๋วธรรมดาคืออะไรดังนั้นบางทีอ่ะเขาจะใช้ตั๋วพวกนี้ครับในการแลกของ จากอีเวนต์ธรรมดาตัวอย่างเช่น เขาอาจเขาจะเอาไปแลกเขารู้ว่าโอเค deck ล่าสุดตอนนี้ tier หนึ่งอาจจะเป็นดกเอ่อ deck นกนะครับผม แอล แอล เขาก็แลก แอล แอล เขาก็กด confirm ไปเลยอย่างเงี้ย เขาไม่ได้สังเกตว่าโอเคมันมีหัวข้อบล็อกไว้เขารู้แค่ว่ามันสามารถแลกการ์ดกิจกรรมได้มันทำให้บางคนนะครับผมใช้ตั๋วผิดใช้ตั๋ว Dream ยู อาร์ ไปแลกการ์ด ยู อาร์ ที่มาจากอีเวนต์ซึ่งการ์ดจากอีเวนต์เนี่ยเราใช้ตั๋วธรรมดาแลกเอาก็ได้นะครับผมนี่เหมือนกันเห็นไหม เนาะดังนั้นเอ่อผมพูดตามตรงว่าตั๋ว Dream ยู อาร์ กับตั๋ว เอส อาร์ เนี่ยมันมีมูลค่า หลายเพชรนะครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเก็บเอาไว้ก่อนแบบใจเย็นๆเนาะเวลาแลกการ์ดอะไรก็มาดูกันก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเผลอแลกผิดไปเนี่ยก็มันจะทำให้ อ่า ไอ ดี เราไม่ได้พังนะครับ แต่ว่ามันก็ชิบหายระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเหมือนเราเสียแบบว่าของมูลค่าแบบหลายหลายพันเพชรไปเลยนะ โดยเปล่าประโยชน์นะครับผมนี่ เนาะยังไงก็พูดเรื่องใหม่นะครับผมเวลาจะแลกตั๋วแลกการ์ดอะไรนะครับผมจากดู list ดู list deck เสร็จก็มาเช็คว่าอ๋อการ์ดใบนี้ได้จากอีเวนต์ใช้ตั๋วแลกนี่ทีนี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับผมต้องใจเย็นนะครับผมเวลาดู deck อะไรก็แล้วแต่เนาะ เรื่องข้อที่สองครับผมข้อที่สองคือการเลือก deck ผิด เลือก deck ผิดหมายความว่าอะไรเลือก deck ผิดหมายถึงการเลือกที่จะทำ deck ผิดนะครับผม มีเลือกทำ deck ผิดตลอดแน่นอนครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผมอ่า deck แรกที่ควรทำสำหรับผมคือเป็นมันควรเป็น deck ที่เราสามารถใช้ในการทำ พี วี พี ได้เล่น พี วี พี ได้เล่น พี วี อี ได้ นะครับผมต่อให้มันเป็น deck ที่แบบว่าไม่ติด meta ใดก็แล้วแต่ขอให้มันเป็น top deck ครับผมตัวอย่างเช่น Luna Light อย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็น deck อ่า หกอ่ะสมมุติว่าแบบสมัยนี้แล้วแบบว่าเล่น พี วี พี ได้อย่างหกเซนซามูไรหรือใดๆก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าโอเคถ้าจะทำมามันก็โอเคมัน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 แล้วแต่ความต้องการของผู้เล่นเนาะแต่ว่ามันจะมี deck ประเภทหนึ่งที่ผมอาจจะแบบไม่แนะนำที่สุดเลยคือ deck meme นะครับผมตัวอย่างเช่นโอจามะหรือว่า deck อย่างพวก ที่แบบเผ่าอะไรพอยต์นะครับผมผมรู้สึกว่า deck meme deck meme ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น deck ที่เราไม่ควรนำเพชร นำเพชรต้นเกมหรือว่านำเพชรช่วงใดก็แล้วแต่อะ ไปถลุงหาเพื่อจงใจว่าจะไปทำ deck นั้น อย่างเดียวครับผมผมผมไม่แนะนำนะคือถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราไปเปิดบล็อกหนึ่งเพื่อเราจะทำ deck meta แต่ว่าถ้าเราได้การ์ด การ์ดแบบ deck meme มาใช้โอเคมันเข้าใจได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนอ่ะจงใจเอาเพชรไปเปิดหาทำ deck meme ไว้เพราะว่า ชื่อครับ deck meme อ่ะมัน มันไม่ได้มี potential หรือว่ามันไม่ได้มีแบบว่า ความสามารถมากมายขนาดนั้นที่จะทำให้เราสู้กับบอทแล้วชนะ หรือว่า พี วี พี แล้วชนะตลอดขนาดนั้นเพราะว่า deck meme ผมพูดตามตรงว่าต่อให้มันเป็น deck แบบว่าสายแบบ deck มะเร็งอะแต่โอกาสแพ้มันสูงมากเหมือนกันนะครับผม นอกจากนี้แล้วเราจะไม่สามารถใช้ deck พวกนั้นเนี่ยในการ ไต่แบบว่าทำ quest ทำ mission อะไรอย่างนี้ได้เนาะเพราะว่าพวก deck meme อะมันจะใช้เวลานานมากครับผมในการแบบว่าจบแต่ละด่านเนาะตัวอย่างเช่น deck มะเร็งเนี่ยโอเคไปสู้กับ พี วี พี อ่ะบางคนเขาอาจจะกดยอมแพ้เพราะเขารำคาญเนาะไม่ใช่ว่าเขาสู้ไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปสู้กับบอทเนี่ยถ้าเป็นบอทเลเวลสักยี่สิบสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยครับ บอทมันก็ตี ตีตี deck เราแตกหมดอะไรเงี้ยครับผมผมเลยไม่แนะนำว่า deck มีเราควรทำ deck meme เป็น deck แรกนะครับนะครับผมถ้าจะทำเป็น deck สอง deck สามอะไรเงี้ย โอเคเข้าใจได้แต่ผมไม่แนะนำให้ทำเป็น deck แรกเนาะ โอเค มาดูข้อที่สามครับผมข้อที่สามคือ เราไม่ควรเป็นคนหลายใจนะครับผมในเกมนี้ นี่งงไหมเป็นคนหลายใจหมายความว่าอะไรแน่นอนครับคนหลายใจก็หมายความว่า เราไม่ควรทำ deck หลายๆ deck พร้อมกันนะครับผมนี่ เพราะอะไรเพราะว่าการทำ deck หลายๆ deck พร้อมกันเนี่ยมันเปลืองทรัพยากรครับผมตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากทำ deck อ่า แกลันติก้านะครับผมสมมุติเนาะโกลัชอย่างเงี้ยแล้วกัน โดยแกลันติก้าเนี่ยมันต้องมาเปิดบล็อกนี้ แน่นอน เปิดบล็อกเดียวสามารถเล่นแกลาติก้าได้เลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอ่ะไปเล่น พี วี พี แล้วปรากฏว่าคุณไปแพ้ไซเบอร์ดราก้อนใช่ไหมแล้วคุณแบบเชี่ย deck แกลาติก้าไม่จะเสร็จอยู่ละแบบคุณมีอย่างละสองแล้วคุณรู้สึกว่า คุณเปิดไปที่ประมาณสัก สามสิบบล็อกคุณก็จะได้ full ใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณไม่ทำคุณบอกว่าโอเค จะฟาร์มเพชรเพื่อไปเปิดหาไซเบอร์ดราก้อนซึ่งถ้าคุณจะทำไซเบอร์ดราก้อนอ่ะคุณต้องเปิดหาอีกสองรอบหรือประมาณเอ่อหนึ่งร้อยแพ็คอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยหรือประมาณสองร้อยแพ็คอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วมันจะทำให้คุณเปลืองเพชรขึ้นมาประมาณเป็นประมาณหมื่นเพชรอ่ะซึ่ง ถ้าคุณเจียดเพชรประมาณสักห้าพันเพชรเพื่อไปทำแกลเลติก้าให้มัน full อ่ะมันก็คง full ไปแล้วเนาะดังนั้น การเป็นคนหลายใจก็คือผมไม่แนะนำให้ทุกคนทำหลาย deck พร้อมกันนอกจากว่าคุณทำ deck แรกให้เสร็จก่อนแล้วคุณค่อยไปทำ deck สองเนาะอย่างนี้ค่อยว่ากันไม่ไม่ควรทำสอง deck พร้อมกัน ถ้ามันเป็นสอง deck ที่มันอยู่ในบล็อกเดียวกันเนี่ยอย่างเงี้ยครับโอเคมันมันมันโอเคได้เพราะว่าอย่างน้อยคุณเปิดไปยังไงคุณก็ต้องได้การ์ดอยู่ดีแต่ว่าผมไม่แนะนำให้มันเปิดแบบข้าม deck กันไปข้าม deck กันมาเงี้ยมัน ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะสำหรับผมเพราะว่ามันมันเปลืองเพชรและ deck มันก็แบบว่าเสร็จยากขึ้นเรื่อยๆด้วย นอกจากการทำหลาย deck พร้อมกันนะผมมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือการหลายใจแบบว่าตัวอย่างเช่นเอ่อคุณทำแกลเลติก้าใช่ไหมครับคุณเปิดบล็อกเนี่ยแล้วอย่างที่เรารู้กันว่าในช่วงต้นเดือนหรือช่วงสิ้นเดือนน่ะทางโคนามิทางโคนามินะผมจะเอาบล็อกใหม่เข้ามา แล้วบางคนอ่ะผู้เล่นใหม่ผมเข้าใจนะว่าเขาบอกห้ามตัวเองไม่ไหวแบบบล็อกใหม่มาบล็อกใหม่มาการ์ดเท่จังอยากเปิดอย่างเงี้ยโดยที่ตัวเองอ่ะไม่ไม่ได้มีเพชรสำรองไว้เนาะทุกคน ผมเลยไม่แนะนำว่า อย่าหลายใจโดยการแบบว่า ทำแกลเลติก้าจะเสร็จละไม่ทำต่อย้อนกลับไปบล็อกใหม่เข้ามาไปเปิดบล็อกใหม่อย่างเงี้ยผมไม่แนะนำเนาะผมไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าทำ deck ไหนเสร็จไปก่อน ก็ทำให้เสร็จไปเลยถ้าสมมติว่าทำแล้วเปลี่ยนใจบอกว่าไม่ทำละโอเคอันนี้ค่อยว่ากันอันนี้อันนี้เข้าใจได้แต่ถ้าสมมติว่าทำพร้อมกันสองอันหรือเปิดสอง deck พร้อมกันแล้วเปลี่ยนใจไปเปิดอันนู้นทีอันนี้ทีผมไม่แนะนำเพราะว่า หนึ่งคือมันมันเสียเพชรโดยเปล่าประโยชน์สองคือ deck มันไม่สมบูรณ์สัก deck แล้วมันใช้ทำอะไรไม่ได้เนาะทุกคน โอเคทีนี้มาดูกันข้อสุดท้ายแล้วครับผมข้อสุดท้ายคือการเปิดบล็อกตามกระแส เปิดบล็อกตามกระแส ผมพูดหัวข้อที่สี่เนี่ยแยกออกมาจากหัวข้อที่สามเนาะหัวข้อที่สามคือหลายใจเปิดหลาย deck หัวข้อที่สี่คือการเปิดบล็อกตามกระแส การเปิดบล็อกตามกระแสคืออะไรการเปิดบล็อกตามกระแสคือการที่แบบว่าคือมันจะมีในช่วงนะครับผมที่บอกว่าในเกมอ่ะเขาจะอัปเดตกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เขาจะเอาพวก Anniversary Box เนี่ยเข้ามาหรือจะเป็น Selection Box เข้ามาครับผม นี่ เนาะ บล็อกพวกเนี่ยซึ่งสำหรับผมนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้เล่น ที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วมีเพชรอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมถ้าคุณจะเปิดอะผมไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าโอเคมันมันเป็นเรื่องของแบบว่า ความชอบส่วนบุคคลเนาะแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่และเป็นผู้เล่น free to play อะผม ผมไม่ค่อยแนะนำว่าช่วงแรกเริ่มต้น ไอ ดี มาเลยผมไม่แนะนำให้คุณอะมาเปิดหาพวก selection อ่าพวก selection กับ anniversary box ขนาดนั้น ทำไมคำตอบเลยก็คือ selection box เนี่ยมันมันเปลืองเพชรระดับหนึ่งครับผม และ ถ้าคุณสังเกตดูว่าถ้าคุณเปิดบล็อกใดๆก็แล้วแต่เนี่ยการทำ deck ให้มัน full อ่ะมันมัน มันแอบยากอยู่ครับตัวอย่างเช่นเอ่อในบล็อกเนี่ยเขาจะเอามาเป็นพวกอย่าง Clear Wing Synchro Dragon ถูกไหมครับ แล้วมันก็จะมีหนึ่งใบแล้วมันก็จะมีเป็น Speedroid อย่างเงี้ยเข้ามาให้ซึ่งถามว่าถ้าคุณเหมาครบพวกเนี่ยคุณจะได้ deck Speedroid แบบ full ๆไปเลยนะแต่ว่ามันจะไม่ได้ full ขนาดนั้นเพราะว่า การ์ด key หลัก Speedroid อ่ะมันไม่ได้อยู่ในนี้เว้ยทุกคนมันไปอยู่กับบล็อกหลักของมันเองซึ่งถ้าคุณอยากทำ deck Speedroid อ่ะคุณก็ไปเปิดบล็อกมันเลยดีกว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าอยากทำ Speedroid ก็มาเปิดบล็อกนี้อยากทำอ่า Shaddoll ก็มาเปิดบล็อกนี้ผมไม่แนะนำถ้าถ้าสมมติว่าคุณอยากทำขนาดนั้นนะถ้าสมมติว่าคุณอยากทำอ่ะคุณไปเปิดเอาดีกว่าแต่มันก็มีบาง deck นะครับผมที่บอกว่าในบล็อกนี้มันคุ้มตัวอย่างเช่น Shaddoll อ่ะโอเค Shaddoll เนี่ยคุ้มอยู่แต่ถ้าเป็น Speedroid เนี่ยผมไม่แนะนำนั่นหมายความว่าบล็อกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ขนาดนั้น แล้ว Anniversary Box เนี่ยมันเป็นมิตรกับผู้เล่นที่เล่นมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วอยากเปิดหาการ์ดเสริม deck ตัวเองครับเพราะว่าการ์ดสามัญมันเยอะตัวอย่างเช่นนี่อ่าแคทดาวมีหอกนะครับผมมี Book of Moon มีไทอ่ามีไซโคนแล้วก็มี Mind Control แล้วก็มีของแบบตัวอย่างเช่นอ่า Phoenix Cerberus นะครับผม มีนั่นมีนี่ซึ่งมันเป็นของแบบว่าของหลัก Dark Hole อย่างเงี้ยครับมีมีจอกให้อย่างเงี้ยมีเทสให้ซึ่งมันดีในการหาการ์ดสามัญต่างๆแต่ว่า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อะเนาะทุกคนแล้วแบบว่าเข้า ไอ ดี มาแล้วเปิดบล็อกนี้เลยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่า อย่างแรกเลยคือมาสองร้อยสี่สิบบล็อกแล้วสองร้อยห้าสิบด้วยซ้ำถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ถ้าสมมติว่าทุกคนเปิดมาแล้วมันได้แต่การ์ดสามัญแต่ว่า key ลัดแบบเขาเรียกว่านะการ์ดหลักอะ key card ใน deck เราที่เราไปใช้แบบ เล่นเล่น พี วี อี ฟาร์มอีเวนต์เนี่ยแล้วมันไม่มีมันก็รู้สึกว่า มันก็เปลืองเพชรอยู่ระดับหนึ่งซึ่ง ถามว่าบล็อกอย่างพวก Anniversary Box เนี่ยมันดีไหมผมบอกเลยว่าดีมากคุ้มมากแต่ว่าผู้เล่นแบบผู้เล่นเริ่มต้นอ่ะทุกคนผู้เล่นแบบ เด็กมือใหม่ที่เข้า ไอ ดี มาช่วงแบบ สองสาม วันแรกผมไม่แนะนำให้เปิดบล็อกนี้เลยผมแนะนำว่าคุณอ่ะควรไปทำ deck ตัวเองให้เสร็จก่อนสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณค่อยเอาเพชรมาลงกับที่บล็อกนี้ นะครับผม บล็อกนี้ดีมากแต่ว่าข้อเสียมันก็พีมันก็พอมีอยู่เหมือนกันก็คือแบบว่ามันอาจจะแบบ มันไม่ได้มีตลอดนะครับผมเพราะมันมาแค่ช่วงกิจกรรมพอหมดกิจกรรมปุ๊บมันก็เอาออกไปดังนั้นทุกคนก็บอกว่าต้องคอยดูดีๆเพราะบางคนอาจจะแบบว่าผมอยากได้อ่า เอฟเฟกต์เวลเลอร์จังเลยเปิดไปเก็บเพชรเปิดไปเปิดมาพอจะเปิดปุ๊บเอ้าวันต่อมา บล็อกหายอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมดังนั้นก็ยังไงถ้าจะดูอะไรก็ลองยังไงก็ดูก่อนว่ามันอยู่ถึงวันไหนแล้วทุกคน นี่ ต่อมาคือ selection box ครับผมอ่าผมจะเปิดเป็น selection box ของเป็นพวก speed duel แล้วกันเนาะเพราะว่านี่ อันต่อมาเลยคือผมไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนเอาเพชรมาลงกับเอ่อ selection box ขนาดนั้น เพราะว่าอะไร อันเมื่อกี้จะเป็นของ anniversary box ใช่ไหมทุกคน anniversary box เนี่ย โอเค ถ้าคุณเป็นผู้เล่นระดับกลางที่คุณพอมี deck อยู่แล้วอะแล้วคุณมาเปิดผมผมแนะนำให้เปิด anniversary box แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาวันแรกแล้วเปิด anniversary box เลยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่อะถ้าทุกคนเป็นผู้เล่น free to play อะผมไม่ค่อยแนะนำเว้ยให้มาเปิด selection box เพราะอะไรหนึ่งคือ selection box โคตรแพงทุกคนหนึ่งแพ็คราคา สองร้อย เพชร สองร้อย เพชรมันถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคนเท่ากับว่าเปิดบล็อกธรรมดาเท่ากับเท่าไหร่อะสี่แพ็คและมันมี limit การเปิดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งเว้ยทุกคน ยี่สิบ ครั้งกับทั้งหมด สามสิบหกบล็อก ผมพูดตามตรงว่าถ้าคุณโชคดี ถ้าคุณโชคดีมันก็คุ้ม แต่ถ้าคุณโชคร้ายแม่งไม่คุ้ม เพราะระบบของ selection box คือคุณเปิด สองร้อย เพชร มันการันตีการ์ดแน่ ๆ เลยคือ คุณต้องได้การ์ด เอส อาร์ ขึ้นไปเท่านั้น เท่ากับว่าโอกาสหนึ่งในพวกเนี้ยกี่ใบไม่รู้อะทุกคนประมาณสักหนึ่งในสามสิบอะคุณมีโอกาสได้ไอ้พวกนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าอะคุณมีเพชรอยู่ สี่พัน เพชรนะครับผม คุณอยากเอาเพชรทั้งหมดเนี่ยมาถลุง ยี่สิบบล็อกตรงเนี้ยเนาะยี่สิบ อันเท่ากับเป็น สี่พัน เพชร แล้วคุณอยากได้การ์ดใบเดียวอะตัวอย่างเช่นคุณอยากได้นิบิรุเว้ย สมมตินะคุณอยากได้นิบิรุ แล้วคุณเปิดไป สี่สิบอะแม่งไม่ออก แม่งออกทุกอันยกเว้นนิบิรุถือว่าคุณแม่งขาดทุนแล้วนะ เพราะคุณเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะจับฉ่ายเว้ยพวกบล็อกแบบ selection box กับทุกคน มันมีเนี่ย Pot of Avarice มันมีนู่น Life Twin ตึ๊ดๆคือถ้าคุณไม่เล่นไม่ไม่เล่น deck พวกเนี้ย คุณขาดทุนมากเลยนะเว้ยทุกคนรู้ป่ะ เนี่ย โอเค คุณได้ Effect Veiler มายังพอโอเค แต่ถ้าคุณได้แบบ Opus Life Twin อย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ได้เล่นอ่ะ คุณขาดทุนไปเลยอ่ะทุกคน ขาดทุนไป สี่พัน เพชรเลยอ่ะ ผมเลยแนะนำว่า ไม่แนะนำไม่แนะนำถ้าเป็นถ้าพวกคุณเป็นแบบ free to play ผมไม่แนะนำให้มาเปิด selection box ผมไม่แนะนำให้มาเสี่ยงดวง คือโอเคมันมีอยู่แล้วเว้ยคนที่แบบมาเสี่ยงดวงแล้วมันได้ แล้วคุณอาจจะบอกว่า เอ้ย คุณทำไกด์อย่างนี้มาได้ไง ผมเปิดได้ ผมเปิดได้แบบว่า forbidden อะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งจะแบบโชคดีทุกคนเข้าใจป่ะมันไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งจะโชคดีแบบคุณอะมันมีหลายคนมาก ผมเคยเสียเพชรแบบเยอะมากอะเพื่อเปิดหาพวกการ์ดจากพวกเนี้ยแล้วมันไม่ออกอะทุกคนทุกคน get ไหมแบบเจ็ดพันเพชรอะไรเงี้ยแล้วแบบทุกคนเสียการ์ดไปฟรีๆเอ้ยเสียเพชรไปฟรีๆอย่างเงี้ยผมเลยไม่ไม่ค่อยอยากจะแนะนำอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าสมมติว่าพวกคุณพวกคุณอะเป็นผู้เล่นระดับแบบว่าโตแล้วเนาะแบบว่ามีงานมีการทำอะไรเงี้ยมีเงินเดือน แล้วถ้าคุณอยากเติมผมแนะนำว่าพวก selection box อะ ถ้าคุณจะเติมเงินสดอ่ะเออคุณเติมไปเหอะเว้ย เพราะว่าปกติอ่ะใน ไอ ดี เก่าอ่ะตอนที่ผมทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนผมก็เวลาเปิดพวกบล็อกพวกเนี้ยผมก็จะใช้เป็นเงินเพราะว่ามันไม่ได้จำกัดว่าจะมี limit อยู่ที่เท่าไหร่ เนาะ เพราะว่าถ้าคุณเปิดเป็นเพชรมันก็จะมี limit อยู่ว่าสามสิบห้าครั้ง ถ้ากับว่าถ้าคุณเหมาไปสามสิบห้าครั้ง เจ็ดพัน เพชรมันก็จะเหลือบล็อกอยู่ประมาณยี่สิบห้าใบ ถ้าคุณโชคร้าย ใบที่คุณต้องการมันไม่ออก คุณก็แล้วถ้าคุณไป free to play อย่างเงี้ยคุณไม่อยากจะเติมใช่ไหมแต่ถ้าถ้าพวกถ้าคนอื่นเขาเขาแบบเป็นพวก pay to win player อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า เติมอัดเติมอัดเติมอัดเปิดครบสามได้เนาะแบบสบายๆตัวอย่างเช่นอะไรตัวอย่างเช่นถ้าผมกดอย่างเงี้ยปั๊บ นะทุกคนสองร้อยเพชรผมบินไปแล้วนะผมกด skip ไปปั๊บ ถ้าผมได้การ์ดที่ผมอยากได้โอเคมันโชคตีเต็นอย่างเงี้ย Cosmo Farm Girl แต่ผมไม่เล่นเว้ยผมก็จะแบบ เอามาทำไมอ่ะอย่างเงี้ยถ้ากับว่าผมเสียไปเลยนะสองร้อยเพชร ดังนั้นทุกคนก็ยังไงนะผมผมหวังว่า ไกด์นี้เนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าไม่ไม่ถูกใจใครยังไงก็ขอโทษไปด้วยแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะจากคนที่เล่นมาประมาณสักหกปีอ่ะผมแนะนำว่า มันเป็นไกด์ที่ผมแบบว่ามาจากประสบการณ์อ่ะผมถ้าพูดผิดตรงไหนยังไงก็ขอโทษด้วยเนาะแต่ว่าผมไม่อยากให้พวกผู้เล่นใหม่เนาะเขาแบบว่าเสียทรัพยากรแล้วก็รู้สึกว่าการเล่นเกมนี้มันทำให้แบบว่ามันเล่นยากอะทั้งๆที่เกมมันเล่นง่ายนิดเดียวเว้ยการเก็บฟาร์มเก็บเพชรทำ deck อะมันเล่นง่ายมากแต่ผมก็ไม่อยากให้เขาแบบ เข้าใจไหมทุกคนแบบว่าเสียทรัพยากรโดยใช้เหตุแล้วก็อ่าเสียเพชรไปเปล่าประโยชน์ ไอ ดี พังเลิกเล่นอย่างเงี้ยแล้วผมอยากให้ community มันดีกว่านี้เนาะยังไงก็ทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเป็นไกด์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะทุกคน ขอบคุณครับ